ดีเมื่อคืนเลยดีเมื่อคืนไม่แย่งผ้าห่มมาเลย
แต่ไม่ค่อยหนาวเมื่อคืนผมรู้สึกไม่ค่อยหนาว
อุ้ยไม่แค่หนาวพี่ตื่นมา
แล้ว
หนาวเหรอ
โอ้โหพี่เอาผ้าห่มมาสองผืน
กดยังไง ตอนทีแรกกดยังไง
ไม่ เขาบอกไม่ค่อยหนาว ก็มีทั้งผ้าห่ม มีทั้งถุงนอนแล้วบอก
ถุงนอน
ใคร
ไม่ค่อยหนาว
<laughs> ไม่ก็หนาวนะ
แล้วก็หมวก
แล้วแล้ว
เอาก็เองดีเว้ย
แล้วแล้วแล้วตอนพี่ได้ยินเสียงกลเขากลยังไงนะ
โอ้โหพี่โคตร
มันพูดลำบากอ่ะ มันเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะละเมอด้วยจะกลไปด้วยเนี่ยเนี่ย
ใครใครอะเอาพี่วิทย์เหรอ
เออ
ผม confirm คนหนึ่งพี่ออย
อ่า
ละเมอ
เหรอ
อะไรก็ไม่รู้ ผมไม่ก็ง่วงผมก็ขี้เกียจฟัง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่วิทย์แบบว่ามาแบบจิ๊ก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 อย่างเงี้ยว่ะเหมือนเสียงพวกแบบว่าชะนีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่วิทย์พี่วิทย์ หมดแล้วแดกหมดแล้ว
แล้วแล้วมีแล้วมีใครของปูเป็นไง
กูแม่งมันก็ดังอย่างดังอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้โห
ดังอย่างเดียวเลยอ่ะ
ดังดังในห้องอ่ะพี่ไม่ได้ยินเหรอ
ก็ ก็เนี่ย ขอยปั้วมันมีอยู่โทนเดียว
ได้ยินเหมือนได้ยินเหมือนกันแต่ว่า
โอ้โทนเดียวเลย
ก็นอน
ผมโทนเดียว แต่ว่าผมจะมีทิ้งช่วง
โคตรแสบเลยอัดวิดีโอ
เออ
ปูมีอยู่โทนเดียว
ผมมีทิ้งช่วง
อัดป่ะอัดป่ะ
อัด
โอ้
ไหน ไหน
ผมจะอัดอยู่แล้วเมื่อคืนเนี้ยอัดดีไหมกู
อันนี้กลที่หนึ่ง
บทที่หนึ่งอุ้ยอัดเสียงต้องเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ เจ๋งว่ะ
ใช่ใช่เป็นมัน
ดูดูจังหวะนะครับ ทิ้งช่วงครับ ดูครับ
อ้าวนี่จะนี่จังหวะ
โอ้เสมอมากอะจังหวะกลเสมอมาก
อืม เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
เอาเอาบลูทูธไหม เอาออกลำโพงใหญ่เลยไหม
โอ้โห นี่ใจคอจะฆ่ากันขนาดนั้นเลยเหรอ
จะได้รู้
โอ้โหของพี่ก็ใช่ย่อยวิทย์
ไม่ไม่ ไม่ คือคือดูสัญญาณความถี่ของมันนะเว้ยหอยปูเนี่ยมีความถี่สูงนะเว้ย ก็ไม่งสะเทือนมาถึงด้านข้างพี่อยู่อะ
แล้วผม
เออ
แล้วผมหันหน้า หันหน้าไปหาพี่เล็กด้วย
ไม่
ไม่
คือ
ผมหันหน้าหาพี่วิทย์เลย
คือ คือไม่คือถ้าไม่เกรงใจกูอยากจะถีบมันอะมึงหันหน้าไปกำแพงได้ไหมมึงสงสารมันมากมึงหันมาหามันอะ
ผมตั้งใจเนี่ย
ขนาดแต่เมื่อคืนพี่ยังหันตูดให้นะ
อย่างคนสองก็
โห
เออ
เออพี่ยังหันตูดให้นะ
พี่เล็กนอนกลางว่ะพี่เล็กนอนกลางว่ะโอ้
ตอนกลาง
เออ เ
โห
โชว์ของเลย
พราะว่าเพราะว่าพี่จำได้ว่าพี่ถ้ากลเนี่ยเราต้องหันตูดให้เพราะถ้าหันก็ไปนี่แม่งสปิดเลยไฟสปิดเลยอะปอด
อ๋อ เมื่อวานพี่พี่หันหน้ามาทางนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อกูว่าแล้วน่าจะเป็นเสียงพี่วิทย์แล้วล่ะ
พอผมหันหน้าเข้ากำแพงเพื่อให้ผมลืมตัวให้ผมต้องหันหน้าหาพี่เล็กหน่อยผมต้องพลิกตัวกลับมา
โอ้โห นี่หวังดีกับพี่น้องมากเลยนะ
เป็นห่วงแค่
รักมาก รักมาก รักมาก
มาดูนะนอนนะ มีไอ้ผ้าคลุมหัว กันซับเสียงอีก โอ้โห
เขาก็ safe ไปแหละแหม play safe นะ
คือ คือเช้ามาปลุกพี่เล็กพี่เล็กไม่ได้ยินครับ หูดับไปแล้ว
ก็พี่ดิวมาเรียกอ่ะ พี่เล็กยังไม่รู้เรื่องเลยเอออะไร ได้ยินแต่เสียงสะเทือนอ่ะ
ไม่ใช่หูหนวก
รู้เรื่องแล้ว
เนี่ยเข้าใจอารมณ์ป่ะของคนที่เขาขับรถกระบะแล้วแต่งเครื่องเสียงซิ่งๆอ่ะ
เออ
เขาฟังข้างในไม่ได้ เพราะว่าเขาจะพูดกับใครไม่รู้เรื่อง
จริงหรือเปล่า
พี่พี่โพสต์คุยกับเด็กเปล่า
จริงจริงเมื่อคืนเที่ยงคืนนอนเที่ยงพอเที่ยงคืนก็
อ้าว แล้วทุกคนนอนหมดแล้วพี่ทำอะไรอยู่อะ
คุยกับเด็กไง
ก็นั่งดู
ดูอะไร
รูปดูอะไรไปอย่างเงี้ย
เออดูรูปดูอะไรไป
ก็ถามบ้างเป็นยังไงเขาดงเขา
ผมผมผมหลับแล้วผมตื่นมาช่วงนะ
เออ
ดาวอะไรเงี้ย
เขายังแบบมีการมีการแอบคุยนะตอนแรกนอนคุยอย่างเงี้ยนอนหลังๆนี่
ถามใครอ่ะ
ถามน้องคนอื่นไม่ได้ถามน้องเตยหรอก
อืมลุงอะไรลูบี้อะไรเนี่ย
รูบี้
ไม่ไม่รูบี้ไม่ไม่ได้คุยเขาขนาดนั้นบ้ารูบี้เขามี
อ๋อน้องกิมจิอะนะ
รู้ได้ไงวะ
ได้เปล่า
โอ้โห
โถ
ไม่มีก็คือมีไข่
รู้รู้ ตอนนั่งรถกับกูมา รู้ละเอียดขนาดว่า เนี่ยน้องเขาไปเล่นไอ้นี่แล้วนะ เขาได้ของขวัญมา กูยังไม่รู้เรื่องเลยว่าหน้าตามันเป็นไง แล้วบอกแล้วเข้าไปไง โห โปรแกรมนี้นะ ผมเข้าไปค้นในพันทิปอ่ะ เพื่อจะให้รู้มันเป็นแอปอะไรอ่ะ คิดเอาแล้วกัน เจ็บปวดป่ะ
บ้า ไม่ใช่ก็แค่ FC เฉย
FC นี่ย่อจากฟุตบอลคลับ
ฟุตบอลครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ หลักๆคุยกับน้องคนอื่น
FC FC
จิใช่ไหมชอบใช่ไหมขาวๆใช่ไหม
ใครนะ
ชอบใช่ไหมพี่
ไม่หรอกเรื่องของเรื่องอิดใช่ไหมล่ะ
ไม่ no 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 ไม่ใช่
เอ
ไม่เขา
อไม่นะ
ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว
เขาคนละแนวอยู่แล้วคนละแนวอันนี้กวางเผือก
นี่โอลี่อะ
อ่ะอันนั้นกวางธรรมชาติ
อ๋อกรธรรมชาติ
แนวแนวเขาจะแนวกวางธรรมชาติ
ธรรมชาติแบบอินเดีย
ผิวสีแทนแทน
สีแทนอ๋อผอมๆหน่อยแล้วเป็นลักษณะเหมือนแบบพวกนางระบำเหมือนกันนะเนาะ
เออผอมๆเออ
เออ
อย่างเงี้ย
นางระบำนางแบบอะไรเงี้ยชอบนักอะ
แต่ว่านางระบำก็ต้องคู่กับ
นักเป็นโนนะครับ